สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life นี่คือหนังสือเสียง ข้ามภพ ย้อนเวลาเยียวยาปัจจุบัน Through Time into Healing ผลงานของดร.ไบรอัน แอล. ไวส์ EP ที่ 6 จากการสำรวจของแกลลอปโพพบว่าคนอเมริกันจำนวนเกินกว่า 8 ล้านคน เคยมีประสบการณ์ใกล้ตาย ในจำนวนนี้มีเด็กเล็กรวมอยู่ด้วย ประสบการณ์เหล่านี้มีเกิดขึ้นอย่างสม่ำเสมอ และได้รับการบันทึกเป็นหลักฐานไว้อย่างดี โดยปกติคนที่อยู่ในภาวะใกล้ตาย จะเคลื่อนตัวตนออกจากร่าง และมองจากจุดใดจุดหนึ่งเหนือร่างของตน เห็นกระบวนการพยายามช่วยชีวิตอยู่ ต่อจากนั้นก็จะรู้สึกว่ามีแสงสว่างหรือดวงวิญญาณ ที่กำจายแสงพิลาศพิไล เมื่อเห็นคนใกล้ชิดซึ่งเสียชีวิตไปแล้ว อยู่ในที่ไกลออกไป บ่อยครั้งก็จะมีการได้ยินเสียงเพลงหรือเสียงดนตรี แล้วก็จะลอยเข้าไปในช่องทาง คล้ายอุโมงค์ตรงไปยังภาพหรือแสงดังกล่าว ในระหว่างนั้นจะไม่มีความรู้สึกเจ็บปวดใดๆเลยแม้แต่น้อย หากจะได้สัมผัสถึงความรู้สึกสงบและปิติทั่วทั้งจิตสำนึก คนส่วนใหญ่จะไม่อยากกลับเข้าสู่ร่างเดิมอีก แต่ถ้าหน้าที่ ภาระ และหนี้สินของเขาบนโลกยังไม่หมดสิ้น พวกเขาก็จะต้องกลับเข้าสู่ร่างเดิม และเริ่มรับความเจ็บปวด และความรู้สึกทางกายอื่นๆที่บังเกิดขึ้นอีกครั้ง พวกเขาโดยมากจะเข้าใจได้ว่าชีวิตไม่ได้สูญสิ้นพร้อมกับการแตกสลาย พวกเขาโดยมากจะไม่กลัวความตายอีกต่อไป ดร.เลมอน มูดี้ นักเขียนที่มีชื่อเสียงจากหนังสือเรื่องชีวิตหลังชีวิต Life After Life และแสงประทีปอันไกลโพ้น The Light Beyond เล่าให้ผมฟังถึงตัวอย่างจำนวนหนึ่ง จากการสัมภาษณ์ผู้ที่มีประสบการณ์ใกล้ตาย 2,000 กว่าคน ผู้ที่ถูกสัมภาษณ์ต่างบรรยายถึงประสบการณ์ลอยตัวออกจากร่าง พวกเขามักจะรู้ล่วงหน้าว่า อีกสักครู่แพทย์ผู้ทำการรักษาในห้องฉุกเฉินจะพูดอะไรออกมา และเมื่อนึกอยากสัมผัสบ่าแพทย์ที่รักษาเขาอยู่ มือที่ไร้รูปก็จะทะลุผ่านร่างของแพทย์คนนั้นไป ไม่สามารถสัมผัสร่างกายต่อกันได้ ต่อจากนั้นพวกเขาก็จะเกิดความรู้สึกสัมผัสกับความจริงในระดับอุตรเทวะ หรือ Transcendent Reality ดร.มูดี้เล่าต่อว่า เมื่อพบกับแสงสว่างก็จะรู้สึกถูกอาบไล้ไปทั่วกายด้วยรังสีแห่งความรัก แสงสว่างนั้นไม่ทำให้พวกเขาแสบตา ลักษณะที่พบเห็นอยู่บ่อยๆอีกอย่างหนึ่งในประสบการณ์ใกล้ตายก็คือ การทบทวนความทรงจำของชีวิต การกระทำและพฤติกรรมที่เคยเกิดขึ้นทั้งหมดในชีวิต และเห็นเป็นภาพสามมิติชัดเจน ท่ามกลางสีสันสดใส และอยู่พ้นจากกาลเวลา นอกจากนี้ผู้ที่รำลึกความทรงจำยังสัมผัสถึงอารมณ์ความรู้สึกของผู้ที่เขาเคยได้ช่วยเหลือทำร้ายรักและเกลียดขณะย้อนความทรงจำมักจะมีสิ่งที่คล้ายเทพหรือวิญญาณดวงหนึ่งหรือหลายดวงคอยกำกับเสมอ ผู้ถูกสัมภาษณ์รายหนึ่งเป็นบาทหลวงผู้ชอบเทศสั่งสอนโดยยกเอาโทษทัณฑ์ในแดนนรกขึ้นมาขู่ให้ผู้คนกลัวบาป ในระหว่างย้อนความทรงจำของชีวิตเขามองเห็นความน่าสะพรึงกลัวในคำสอนของตนผ่านโลกทัศน์ของเด็กชายวัย9 ขวบคนหนึ่งซึ่งนั่งสั่นเทาด้วยความกลัวอยู่บนม้านั่งในโบสถ์ บาทหลวงผู้นี้รู้จักเด็กคนนั้นมาก่อนอย่างผิวเผินแต่ในขณะนั้นเขาสามารถรู้สึกถึงความหวาดกลัวของเด็กชายคนนั้นอย่างเต็มที่พร้อมๆกับตระหนักรู้ว่าการเทศนาของตนไม่มีผลทางจิตวิญญาณแต่อย่างใด ในตอนนั้นเองดวงวิญญาณที่ร่วมเป็นพยานในการทบทวนความทรงจำอยู่ก็แสดงความเห็นเรียบๆขึ้นว่า น่ากลัวท่านคงไม่คิดทำแบบนั้นอีกละมั้ง ต่อมาบาทหลวงบอกดร.มูดี้ว่าผมประหลาดใจมากที่พระเจ้าไม่สนใจในหลักเทววิทยาของผมเลย ดร.เมลวิน มอสเป็นกุมารแพทย์ที่ซีแอตเทิลและเป็นผู้เขียนหนังสือเรื่องการเข้าใกล้แสงสว่าง Closer to the Light เขาบันทึกประสบการณ์ใกล้ตายของเด็กๆตั้งแต่ปีค.ศ. 1983 เป็นต้นมาและจัดทำรายงานเผยแพร่ 50 กว่ากรณีศึกษา ประสบการณ์ใกล้ตายของเด็กก็มักจะคล้ายๆกัน พวกเขาก็หลุดออกจากร่างเข้าสู่โลกของวิญญาณอันว่างเปล่าและถูกดึงเข้าไปในแสงสว่างอันอบอุ่น ประสบการณ์ใกล้ตายของเด็กก็มีผลที่ลึกซึ้งเฉกเช่นเดียวกับของผู้ใหญ่ เด็กๆได้เรียนรู้ว่าชีวิตมีจุดมุ่งหมายที่แน่นอนพวกเขาเคารพชีวิตและมองเห็นสัมพันธภาพอันสลับซับซ้อนระหว่างชีวิตกับจักรวาล จากการติดตามผลหลังจากผ่านไปได้ประมาณ 8 ปีนับจากการสัมภาษณ์พูดคุยในครั้งแรกดร.มอสพบว่าเด็กที่ผ่านประสบการณ์ใกล้ตายจะมีวุฒิภาวะสูงกว่าเด็กในวัยเดียวกันและมีความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวอย่างดีเยี่ยมพวกเขาไม่เสพสิ่งเสพติดไม่ก้าวร้าวและไม่ประพฤติผิดทั้งทางเพศและการปฏิบัติตน ดร.เคนเนธ ริงผู้ก่อตั้งและอดีตนายกสมาคมศึกษาและวิจัยประสบการณ์ใกล้ตายนานาชาติเป็นศาสตราจารย์ด้านจิตวิทยาในมหาวิทยาลัยคอนเนคติคัตและเป็นผู้แต่งหนังสือชั้นเลิศคือชีวิตใกล้ความตาย Life at Death และมุ่งสู่โอเมก้า Heading Toward Omega เขากับดร.มอส ดร.มูดี้และผมได้ไปบรรยายถึงประสบการณ์ใกล้ตายและประสบการณ์หลังความตายในการประชุมแพทยศาสตร์เมื่อไม่นานมานี้ ดร.มอสได้รายงานไว้ตอนหนึ่งว่าหลายคนในสภาวะใกล้ตายสามารถได้ยินการโต้ตอบกันระหว่างแพทย์และพยาบาล ถึงแม้จะถูกวางยาสลบจนไม่มีความรู้สึกอะไรหลงเหลืออยู่ เขายังได้เอ่ยถึงประสบการณ์ใกล้ตายในขณะที่อยู่ในวัยเพียง9เดือนของเด็กคนหนึ่ง เมื่อเด็กคนนี้อายุได้3ขวบครึ่งได้ไปร่วมงานฉลองทางศาสนาครั้งหนึ่งและเห็นคนแสดงเป็นพระเยซู นั่นไม่ใช่พระเยซูสักหน่อยเด็กชายร้องขึ้นผมเห็นพระเยซูตัวจริงมาแล้วตอนที่ตายไป เด็กชายได้ขยายความเล่าถึงสิ่งที่ได้พบเห็นมาในสภาวะใกล้ตายเขาเห็นช่องอุโมงค์ที่มีโลกแห่งแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์อีกด้านซึ่งสามารถวิ่งเต้นเล่นกระโดดกับพระผู้เป็นเจ้า นั่นคือภาพของสวงสวรรค์ในดวงใจของเขาดร.มูดี้กล่าวเสริมและเล่าถึงเด็กอีก 3-4 คนที่บอกเขาว่าเคยพบเห็นวิญญาณที่รอคอยการมาเกิดใหม่ ดร.มอสให้ความเห็นว่าเรื่องนี้ทำให้พวกเขาค่อนข้างสับสนเพราะมันดูขัดกับสิ่งที่ได้รับการอบรมทางศาสนาของพวกเขา แต่พวกเขาก็ได้พบกับดวงวิญญาณนั้นจริงๆ ดร.มูดี้เล่าถึงกรณีที่อ่านพบในวารสาร Journal of Critical Care ให้ผมฟังถึงประสบการณ์ใกล้ตายของเด็กหญิงที่อายุยังไม่ครบขวบคนหนึ่งซึ่งในที่สุดเธอก็ได้กลับฟื้นคืนมาและหลังจากนั้นเธอก็มักจะแสดงความกระวนกระวายทุกครั้งที่เข้าใกล้อุโมงค์ช่องลอดเมื่อเด็กเจริญวัยขึ้นจนอายุได้3ขวบครึ่งคุณย่าของเธอก็มีอาการป่วยหนักเมื่อเธอได้รับการบอกเล่าอย่างระมัดระวังถึงความตายในครอบครัวที่กำลังจะมาถึง คุณย่าจะต้องลอดผ่านอุโมงค์ไปพบกับพระเจ้าเหมือนกับหนูหรือเปล่าคะเด็กหญิงถามขึ้นอย่างไร้เดียงสา จากประสบการณ์ของดร.เคนเนธ ริงเห็นว่าไม่แน่เสมอไปว่าจะต้องเป็นคนที่มีศรัทธาทางศาสนาเท่านั้นจึงจะสามารถมีประสบการณ์ใกล้ตายได้ ทุกคนมีประสบการณ์ชนิดนี้ได้ไม่ว่าคนคนนั้นจะมีความเชื่อเช่นไร เขายังได้ย้ำในสิ่งที่เขาพบอยู่ครั้งแล้วครั้งเล่าว่าผู้มีประสบการณ์ใกล้ตายจะไม่กลัวตายอีกต่อไป แทบจะทุกคนที่ผ่านประสบการณ์ใกล้ตายมาจะหันมานับถือพระเจ้าถึงแม้เขาจะเคยปักใจเชื่อในทฤษฎีที่ว่าโลกนี้ไม่มีพระเจ้ามาก่อนพวกเขาจะเอาใจใส่ต่อชีวิตธรรมชาติและสภาพแวดล้อมมากกว่าที่เคยเป็น พวกเขาจะไม่ค่อยสนใจเรื่องของตัวเองจะเห็นอกเห็นใจคนอื่นมากขึ้นจะเข้าใจความรักและรู้จักรักมากขึ้นมีความชัดเจนในจุดมุ่งหมายของชีวิตพวกเขามีจิตวิญญาณมากขึ้นดร.ริงกล่าว ดร.ริงเชื่อว่าในขณะที่เทคนิคการรักษาพยาบาลของการแพทย์ได้ก้าวหน้าไปทุกขณะ ผู้ที่อยู่ตรงปลายขอบของความตายก็จะถูกดึงกลับมาสู่โลกได้ในจำนวนที่มากขึ้น นั่นหมายความว่าผู้ที่มีประสบการณ์ใกล้ตายจะเพิ่มขึ้นช่วยให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับเราได้มากยิ่งขึ้น คนไข้ที่เคยรำลึกชาติจะบรรยายถึงการตายในอดีตชาติด้วยภาพพจน์และการเปรียบเทียบในลักษณะเดียวกับคนที่มีประสบการณ์ใกล้ตายทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ความละม้ายคล้ายคลึงนี้ชวนให้น่าประหลาดใจยิ่งนัก แม้ว่าการพรรณนาถึงความตายในอดีตชาติจะกระทำผ่านทางการสะกดจิตโดยที่คนไข้ไม่เคยได้รับทราบอะไรเกี่ยวกับประสบการณ์ใกล้ตายมาก่อนเลยแม้แต่น้อย การเปลี่ยนแปลงค่านิยม มุมมอง และชีวทัศน์ของผู้ที่ผ่านประสบการณ์ใกล้ตาย กับผู้ที่รำลึกอดีตชาติ มีความคล้ายคลึงกันในทิศทางเดียวกันอย่างเห็นได้ชัด คุณไม่จำเป็นต้องรอให้ถูกรถบรรทุกชนได้รับบาดเจ็บ หรือเกิดอาการหัวใจกำเริบ ถึงจะมีโอกาสได้รับรู้เรื่องราวทางจิตวิญญาณเหล่านี้ รู้จักลดความยึดติดทางวัตถุ รู้จักพัฒนาธรรมชาติที่มีความรักความสงบมากขึ้น หรือรับประโยชน์อื่นๆ ที่เป็นผลพวงมาจากการรำลึกชาติ และการมีประสบการณ์ใกล้ตาย คนสองกลุ่มดังกล่าวมีประสบการณ์เหมือนกัน คือกลัวตายน้อยลง และแสดงออกด้วยความเชื่อมั่นมากขึ้นว่าความรักเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด นอกจากผมจะกลัวการถูกประณาม และลงโทษจากบุคคลในวงการแพทย์แล้ว ก็ยังมีความกังวลอีกด้วยว่า เรื่องเกี่ยวกับการระลึกชาติทั้งหมดจะอธิบายอย่างสมเหตุสมผลได้อย่างไร มีข้อพิสูจน์ที่เป็นรูปธรรมอะไรหรือไม่ในเรื่องอดีตชาติ เรื่องราวที่ได้จากการระลึกชาติจะมีการตรวจสอบเพื่อพิสูจน์ถึงความน่าเชื่อถือของมันหรือไม่ บางครั้งคำถามเหล่านี้อาจจะผุดขึ้นมาในความคิดของใครบางคนที่เคยมีประสบการณ์ระลึกชาติบ้างก็เป็นได้ รายละเอียดของอดีตชาติทั้งหลายเป็นเรื่องจริงหรือไม่ พวกเขาอาจจะสงสัยว่าทั้งหมดอาจจะเกิดจากอุปทานของตัวเองใช่หรือไม่ ดร.เอียน สตีเวนสัน ศาสตราจารย์ด้านจิตเวชแห่งมหาวิทยาลัยเวอร์จิเนีย ได้รวบรวมกรณีตัวอย่างของการเวียนว่ายตายเกิดจากเด็กๆ 2,000 กว่ากรณี ดูเหมือนเด็กๆนั้นจะล้วนมีความสามารถพิเศษที่สามารถพูดภาษาต่างประเทศ ซึ่งโดยมากจะเป็นภาษาโบราณได้ ทั้งๆที่พวกเขาไม่เคยเรียนรู้มาก่อนเลย ปกติเด็กพวกนี้เมื่อขณะที่ยังเล็กมาก มักจะรู้ข้อมูลรายละเอียดจำเพาะของเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อ 10-20 ปีก่อน ในเมืองหรือในครอบครัวที่ตั้งอยู่ ณสถานที่อันไกลเป็นร้อยเป็นพันไมล์ เด็กครึ่งหนึ่งของจำนวนนี้เกิดในครอบครัวตะวันตก ไม่ได้มาจากอินเดีย ทิเบต หรือประเทศอื่นๆในทวีปเอเชีย ที่เชื่อเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด รายละเอียดต่างๆได้รับการตรวจสอบและยืนยันความถูกต้องอย่างระมัดระวังโดยทีมงานของดร.สตีเวนสันมาแล้ว ถึงแม้ว่าวิชาชีพเฉพาะด้านของผมคือการรักษาโรคทางจิตของบุคคลในวัยผู้ใหญ่ แต่ถ้ามีเด็กคนใดที่แสดงออกอย่างชัดเจนว่าเคยระลึกอดีตชาติได้ ผู้ปกครองของเขาก็อาจจะมาขอคำแนะนำจากผมเป็นครั้งคราว ผมจึงมีโอกาสได้สัมภาษณ์และทำความเข้าใจการรำลึกอดีตชาติของเด็กๆด้วย พ่อแม่ของเด็กชายคนหนึ่งเคยมาพบผมและเล่าว่าลูกของพวกเขาพูดภาษาฝรั่งเศสได้ โดยสามารถพูดภาษาฝรั่งเศสเป็นคำๆหรือเป็นประโยคได้ตั้งแต่อายุ2 ขวบครึ่งถึง3 ขวบ พ่อแม่ของพวกเขาสงสัยว่าความสามารถดังกล่าวเกี่ยวข้องกับความทรงจำที่สืบทอดทางสายพันธุ์อะไรหรือไม่ เพราะว่าบรรพบุรุษฝ่ายหนึ่งของพวกเขาเป็นชาวฝรั่งเศส อย่างไรก็ตาม ผู้เป็นพ่อแม่ก็พูดภาษาฝรั่งเศสไม่ได้เลยแม้แต่น้อย ญาติ พรรคพวก เพื่อนฝูง เพื่อนบ้าน และคนรับใช้ที่รายรอบพวกเขาอยู่ ก็ไม่มีใครที่สามารถพูดภาษาฝรั่งเศสได้เลย หลังจากถามคำถามบางประการแล้ว ผมจึงบอกพวกเขาว่า ความสามารถผิดปกตินี้น่าจะเป็นผลมาจากการระลึกชาติในอดีตมากกว่าจะเป็นความทรงจำที่ถ่ายทอดทางกรรมพันธุ์ ผมบอกพวกเขาว่าลูกชายของพวกเขาทำให้ผมนึกถึงเด็กของดร.สตีเวนสัน เป็นไปได้มากทีเดียวว่าจิตของเด็กชายสามารถรับรู้องค์รวมของกระแสความรู้ที่อยู่ใต้จิตสำนึก ซึ่งเป็นความรู้ที่ประกอบด้วยประวัติศาสตร์ ภาษา ระบบสัญลักษณ์ เรื่องราวที่ผ่านพ้นไปแล้ว แต่จะอย่างไรก็ตาม ผมก็รู้สึกว่าสิ่งที่เป็นไปได้ยิ่งกว่านั้นก็คือ เด็กชายรู้จักภาษาฝรั่งเศสมาตั้งแต่ในอดีตชาติแล้ว ทนายความสตรีคนหนึ่งได้รับการแนะนำให้มาหาผม เพราะลูกสาววัย4 ขวบของเธอมีพฤติกรรมพิลึกพิลั่น พฤติกรรมดังกล่าวเริ่มเกิดขึ้นตั้งแต่แม่ของเด็กหญิงซื้อเหรียญกระสาบโบราณกลับมาจำนวนหนึ่ง เธอและลูกสาวซึ่งเดิมเป็นเด็กที่ปกติเฉลียวฉลาด ช่วยกันเลือกและเล่นเหรียญเหล่านั้น จนพบกับเหรียญกระสาบโบราณซึ่งมีลักษณะผิดแปลกไปจากอันอื่น ทันใดนั้นเด็กหญิงก็ฉวยเอาเหรียญกระสาบโบราณนั้นไปพร้อมกับพูดว่า แม่หนูจำเหรียญนี้ได้ แม่จำได้หรือเปล่า ตอนที่หนูเป็นผู้ใหญ่แล้วแม่ยังเป็นเด็กชายตัวเล็กๆอยู่นั้น เราเคยมีเหรียญแบบนี้เต็มไปหมดเลย ลูกสาวเริ่มเอาเหรียญพวกนี้มานอนด้วย และมักจะพูดถึงเรื่องราวต่างยุคสมัยบ่อยๆ เพื่อนที่เป็นนักจิตวิทยาบอกเธอว่า ลูกสาวของเธออาจจะมีพฤติกรรมของโรคจิต หลังจากที่ผมซักรายละเอียดต่างๆแล้ว จึงบอกกับผู้เป็นแม่ด้วยความมั่นใจว่า ลูกสาวของเธอหาได้เป็นโรคจิตแต่อย่างใดไม่ เธอเพียงแต่รำลึกถึงประสบการณ์ในอดีตชาติที่เคยใช้ชีวิตร่วมกับมารดาของเธอ ผมให้ความมั่นใจและความเข้าใจแก่เธอ และไม่นานหลังจากนั้น เด็กหญิงคนนี้ก็กลับมามีพฤติกรรมปกติอีกครั้ง ความกังวลของแม่ก็เลยค่อยๆจางหายไป ตัวอย่างที่ผมเล่ามาเป็นเพียงส่วนน้อยส่วนหนึ่งซึ่งผมและนักวิจัยทางด้านนี้เก็บไว้ในแฟ้มวิจัยเท่านั้นการที่เด็กเล็กๆเหล่านี้สามารถแสดงข้อเท็จจริงรายละเอียดและภาษาตลอดจนสิ่งที่ชี้ให้เห็นถึงการรำลึกอดีตชาติล้วนเป็นตัวอย่างที่มีน้ำหนักพอสมควรต่อการยืนยันความมีอยู่ของอดีตชาติเด็กเหล่านั้นยังเล็กเกินกว่าที่จะสามารถศึกษาค้นคว้าข้อมูลใดๆก็ตามที่เขาพูดออกมาอีกอย่างพวกเขาก็แต่งเติมหรือสร้างเรื่องไม่เป็นจึงทำให้ข้อมูลทั้งหลายน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้น ผมรู้จักเด็กชายวัย3 ขวบคนหนึ่งที่สามารถเล่าถึงเครื่องบินประสิทธิภาพสูงที่ใช้ในมหาสงครามโลกครั้งที่2ทั้งยังบรรยายด้วยว่าเขาขับเครื่องบินดังกล่าวอย่างไรในสมัยที่ยังเป็นหนุ่ม ยิ่งไปกว่านั้นยังเข้าใจและสามารถระบุถึงโครงสร้างส่วนประกอบพิเศษเฉพาะของเครื่องบินนั้น เขาสามารถรู้ได้อย่างไร ผมยังเคยได้ยินว่ามีเด็กหญิงเล็กๆคนหนึ่งซึ่งจำวิธีประกอบปืนไรเฟิลได้และเด็กหญิงอีกคนได้เล่าเหตุการณ์อย่างละเอียดตอนที่รถเลื่อนหิมะคันใหญ่คว่ำลงมาทับเธอในตอนที่เธอเคยเป็นผู้ใหญ่ ยังมีตัวอย่างประเภทนี้ที่จะหยิบยกขึ้นมากล่าวได้อย่างไม่รู้จบ มีการบันทึกเอกสารนี้จำนวนนับพัน คุณอาจลองถามเด็กๆที่มีอายุ 3-4 ขวบดูว่าพวกเขาจำได้ว่าเกิดอะไรขึ้นในตอนที่พวกเขาเคยเป็นผู้ใหญ่คำตอบที่ได้รับอาจทำให้คุณประหลาดใจเป็นอย่างมากเลยก็ได้ การเป็นจิตแพทย์ที่ผ่านการฝึกอบรมมาเป็นอย่างดีทำให้ผมเกิดสัญชาตญาณที่จะนำเอาเนื้อหาของการระลึกชาติมาเปรียบเทียบวิธีการดั้งเดิมเรื่องจิตวิเคราะห์ที่เกี่ยวกับความฝันโดยอาศัยรายละเอียดเชิงอุปมาและข้อมูลที่ผิดปกติ โดยวิธีการเปรียบเทียบนี้เองที่ทำให้ผมค้นพบเนื้อหาของจินตนาการเพ้อฝันการอุปมาเปรียบเทียบและความจำที่แท้จริงจากการระลึกชาติผมยังสามารถเปรียบเทียบประสบการณ์ระลึกชาติกับวิธีการดึงความทรงจำจากวัยเด็กตามทฤษฎีของฟรอยด์ได้อีกด้วย ด้วยการปฏิบัติฝึกฝนผมพบว่าองค์ประกอบของประสบการณ์ที่มีสีสันความเคลื่อนไหวและความเลื่อนเปื้อนที่ปรากฏในการรำลึกอดีตชาติมีความคล้ายคลึงกันเป็นอย่างมากกับองค์ประกอบความรู้สึกที่พบในฝันในการบำบัดคนไข้โดยวิธีรำลึกอดีตชาติครั้งหนึ่งงานของผมก็คือการช่วยคนไข้จำแนกแยกแยะองค์ประกอบต่างๆเหล่านี้อธิบายและช่วยให้มองเห็นสายโยงใยที่เกี่ยวข้องประสานกันอีกหนึ่งอันเป็นวิธีที่ไม่แตกต่างจากการวิเคราะห์สภาพจิตตามแบบแผนดั้งเดิมนักซึ่งบางครั้งก็รวมถึงเรื่องราวความทรงจำในวัยเด็กอีกด้วย โดยประสบการณ์ของผม ความแตกต่างจากทั้งสองวิธีการนี้ก็คือ เนื้อหาในความฝันประมาณ 70% ประกอบขึ้นจากสัญลักษณ์และการอุปมา มีความทรงจำที่แท้จริงอยู่ 15% ที่เหลืออีก 15% คือความวิปริตเลื่อนเปื้อน ส่วนการรำลึกอดีตชาติ ผมพบว่ามีอัตราส่วนที่ต่างกันอยู่ ประสบการณ์ของอดีตชาติ 80% โดยประมาณ จะประกอบไปด้วยความทรงจำที่แท้จริง เป็นสัญลักษณ์และอุปมา 10% และอีก 10% เป็นความวิปริตเลื่อนเปื้อน อธิบายโดยยกตัวอย่างประกอบได้ว่า ถ้าคุณรำลึกความทรงจำไปยังเมื่อสมัยที่ยังเป็นเด็ก และนักจิตบำบัดได้ขอให้คุณนึกถึงเหตุการณ์ตอนที่เรียนอยู่ในโรงเรียนอนุบาล คุณอาจจะนึกขึ้นได้ว่าคุณครูชื่ออะไร ชุดที่คุณสวมใส่ แผนที่บนฝาผนัง มีเพื่อนคนไหนบ้าง หรือกระทั่งวอลเปเปอร์สีเขียวที่อยู่ในห้องเรียน แม้ว่าอาจจะมีการตรวจสอบและพบว่า ความจริงวอลเปเปอร์ในห้องเรียนขณะนั้นเป็นสีเหลือง มันเป็นสีเขียวในตอนที่คุณเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ต่างหาก แต่นั่นก็มิได้ส่งผลกระทบต่อการรำลึกความทรงจำในส่วนอื่นๆแต่อย่างใด และในทำนองเดียวกัน การระลึกชาติอาจจะมีลักษณะที่คล้ายนิยายอิงประวัติศาสตร์ ซึ่งหมายความว่าบางส่วนของเหตุการณ์หลักอาจจะมีการเสริมเติมจินตนาการ หรือบิดเบือน เปลี่ยนแปลงไปบ้าง แต่ถึงกระนั้น แก่นสำคัญของเรื่องก็ยังเป็นความทรงจำที่ถูกต้องและเชื่อถือได้ ปรากฏการณ์เดียวกันนี้เกิดขึ้นในความฝัน และในการระลึกชาติซึ่งล้วนเป็นไปในปัจจุบันชาติ อันเป็นเมล็ดพันธุ์ของต้นพืช ความจริงยังคงอยู่ที่ตรงนั้น วิธีวิเคราะห์ตามแบบแผนดั้งเดิม อาจตั้งข้อสงสัยขึ้นได้ว่า ความทรงจำของอดีตชาติเป็นเพียงความเพ้อฝันทางจิตใช่หรือไม่ เป็นไปได้หรือไม่ สิ่งที่เรียกว่าความทรงจำในอดีตชาตินั้น เป็นเพียงการตกแต่งเรื่องราวที่เกี่ยวข้องโดยตรง กับปัญหาหรือบาดแผลที่เกิดขึ้นในวัยเด็ก ประสบการณ์ของผมตลอดจนของนักสะกดจิตบำบัดหลายคนที่เขียนจดหมายเล่ากรณีบำบัดมาถึงผมบอกว่า ในความเป็นจริงกลับเป็นไปในทางสวนกลับกับข้อสงสัยนั้น เพราะดูเหมือนว่าความทรงจำและพลังในอดีตชาติจะเป็นปัจจัยที่ก่อให้เกิดรูปแบบของพฤติกรรมในวัยเด็กในชาตินี้ กล่าวคือเป็นเพียงการดำเนินรอยเดิมของรูปแบบพฤติกรรมที่มีมานานแสนนานแล้วเท่านั้น อันที่จริง ปรากฏการณ์พฤติกรรมที่ติดมาจากอดีตชาติแล้วมากระทำซ้ำในวัยเด็กนั้น มีลักษณะคล้ายคลึงกันมากกับแนวคิดเรื่องความผิดปกติทางจิต และอาการพฤติกรรมซ้ำซากที่ฟรอยด์ได้เคยตั้งสมมติฐานไว้ กล่าวคือ บาดแผลที่ซุกซ่อนในอดีต เป็นตัวทำให้เกิดอาการของโรคในปัจจุบัน จำเป็นต้องมีการเปิดเผยถึงบาดแผลดังกล่าว อาการของโรคจึงจะทุเลาลงได้ เหตุผลเพียงข้อเดียวที่ทำให้ผมไม่สามารถเห็นด้วยกับวิธีการวิเคราะห์แบบดั้งเดิมได้ก็คือ ฟรอยด์กำหนดให้ช่วงที่เป็นอดีตของมนุษย์จำกัดคับแคบอยู่ในปัจจุบันชาติเท่านั้น ความจริงแล้วเราจำเป็นต้องก้าวข้ามชีวิตในชาติปัจจุบัน และถอยกลับไปในอดีตจนกว่าจะถึงจุดที่เป็นต้นกำเนิดของปัญหา ถ้าเพียงแต่เรายึดเวทีของชีวิตให้ยาวและไกลออกไป ก็จะเห็นผลในการรักษาให้หายได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพมากขึ้น ไม่ว่าคุณจะเป็นนักสะกดจิตบำบัดหรือคนไข้ คุณไม่จำเป็นจะต้องมีความเชื่อในอดีตชาติ หรือการเวียนว่ายตายเกิด ในการใช้วิธีบำบัดแบบล้ำลึกอดีตชาติ ความจริงจะเป็นตัวพิสูจน์ทุกสิ่งทุกอย่างเอง ดังที่เพื่อนนักสะกดจิตบำบัดหลายคนที่พูดกับผมว่า ฉันก็ยังไม่แน่ใจอยู่ดีว่าฉันเชื่อเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดนี้หรือไม่ แต่ฉันก็ใช้วิธีบำบัดแบบล้ำลึกอดีตชาติ แล้วมันก็ได้ผลจริงๆ จบ EP ที่ 6 กลับมาติดตาม EP ที่ 7 ได้ใหม่ในครั้งถัดไป สำหรับท่านใดที่ยังไม่กด Subscribe รบกวนกดให้สักนิดหนึ่งนะครับ เพื่อมารับชมรับฟังเนื้อหาใหม่ๆได้ในทุกๆวัน แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ